ผลพี่น้อง อ๋อ หญ้าเนาะมันก็โผล่ขึ้นมาบ่ได้ เห็ดเหย้าน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกเป็นสิบมือแล้วขันบ่กว่า ยุงก็หลายค่ะ เห็ดนั้นดอกใหญ่หลายแล้วเนาะแพนก็บ่ได้ออกคลิปโดนแล้วค่ะ เห็ดหลายมองนี่ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มันท่าน้ำแต่โดนแล้ว ดินก็บ่มีน้ำ คันดินมีน้ำดอกมันก็สิชุ่มชื่น เลือกเอาแต่ดอกใหญ่เนี่ย คันบ่เอาก็ผู้อื่นสิมาเอาเนาะค่ะ ขาใหญ่ใหญ่ หมู่ที่มองนี่ ขาใหญ่เนาะพี่น้อง แม่นไปเบิดเอาโลดค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีให้เลือกหลาย ดอกไต่หญ้า อืมจุ่มนี่ก็ได้ งามอยู่ค่ะพี่น้อง งามอยู่ อยู่ใต้หญ้า สตรอเบอรี่ป่าลูกแดงๆรสชาติหวานหอม แต่หญ้าหมด อันนี้ก็พี่น้อง มันแห้ง คันฝนตกมามันก็สิอิ่มน้ำ มันดูดน้ำจากดินไปดอกมันก็สิชุ่มชื่นนะคะ มันคืนสภาพได้ ขนาดดอกที่ว่าทั้งข้างมันเนาะ มันอันอยากตายแดดมันเป็นสีออกใหม่ๆแล้ว คันฝนตกลงมานี่ มันดูดน้ำในดินไปแล้ว ดอกมันก็ชุ่มชื่นแล้วก็เติบโตต่อไปได้นะคะ คันดอกมันบ่ห่าว ห่าวจนแบบว่า ห่าวคักนะ ห่าวคักอัน ถือว่าสปอร์มันตายแล้ว มันกับ บ่ใหญ่ก็มี มองใดอัน มีน้ำกินอยู่เพิ่นกะ ไข่อยู่ นี่อันนี้ บ่มีน้ำกินก็ออกเหี่ยวๆแล้ว แพนมาเป็นสิบมือแล้วใบไม้หล่น เหยียบ กลางใบไม้กิ่งใบไม้ ยังบ่มีไผมาซูนมัน มียายแพนมาผู้เดียวปาน ป้านี่ก็มีคนฟินแลนด์หูจักอยู่นะคะ มีอยู่ สองสามคนเขาเก็บไปกินดอก นี่แล้ว ว้าว ปลาตก เหลือง เหลืองท่าแล้ว กะเหลืองท่าแบบนี้มันก็เป็นตาสะอ่อนเนาะ แง้มไปละเห็นโลด โผล่ออกมาตามป่าแล้ว หม่องมันบ่ซุ่มมันก็ ห่าวๆเนาะพี่น้อง เห็ดเป็นเห็ดอบแห้ง ตากแห้งไปเลยแบบนี้ ผ่าครึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ตากแดด มันแห้งแล้วมันก็เบา ส่งไปเมืองไทย ปลา ใจยาก คันดอกใหญ่แห้งสิได้หลาย เดี๋ยวหญ้ามันบังมือ อ๋อตายงามหมด ขางาม กำลังอัน กำลังเสพ เฮ็ดได้ทุกเมนู ผัดกะเพรา แกงเขียวหวาน ผัด ใส่น้ำมันหอย หรือว่าผัดแบบคนฟินแลนด์ก็ใส่เนย แล้วก็ใส่หัวหอมสีขาว หัวหอมใหญ่สีขาว ออกนี่เอาไว้ก่อน เอาไปก่อน คันบ่เอาไปก็ย่านมันตายแดด เพราะว่าขอบมันเหลืองๆแล้วค่ะ แต่ว่าคันฝนตกมานี่ มันก็คืนสภาพได้นะคะ นี่คืนสภาพ มันก็จะเริ่มเติบโตโต คันนอกจากจะว่ามันแห้งอีหลีพุ่น สปอร์มันตายแล้ว สเปิร์มมันตาย คันแบบนี้ บ่ใหญ่ค่ะแบบนี้ พุ่น ยืนตายแดด เอาไปเฮ็ดเฮ็ดอบแห้ง ส่งไปฝากพี่น้องเมืองไทย นี่ก็ได้ หมูต่อหมูอยู่ เห็ดมันปูบ่ทันได้หลายเด้อพี่น้อง ผลมันน้อยคัก ผลน้อยเห็ดอันนี้มันก็แตกสปอร์น้อย น้อยตามผล เป็นปีใดดินอิ่มน้ำคักนั่น โอ้ยเป็นลานกว้าง โอ้งามงามอันนี้ ดอกชุ่มชื้นมาก ขาอวบๆแซ่บกรอบนะคะ ดอกแน่นมาก ต้มยำกระแซบต้มข่าไก่ นึ่งกระแซบพี่น้อง นึ่งกินกับ น้ำพริกมะขามน้ำพริกขั่วน้ำพริกอ่อน น้ำพริกปลาร้า นึ่งใส่ปลาช่วง อากาศดี สลับไปตกปลาพร้อมค่ะ ปลาก็ได้หลาย คุณพี่น้อง หมูต่อหมู เหลืองออกส้มๆแม่นบ่คะ เนาะมันเหลืองออกส้มๆ ทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดขมิ้นมาสั่น เอฟ ซี บอกยายแพนมา แพนละเอิ้นแต่เห็ดมันปูเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็ดอยากขึ้นอยากขึ้น มันหังบ่ใหญ่ มันก็หยอดอยู่จังซี่ล่ะ มันบ่มีน้ำฝนให้กิน ฝนค่ะ คันฝนตกเนี่ยโอ้ยแห้ง แตกสปอร์ลามไปหลาย ใบใหม่บัดนี้ เอาไว้นี่ค่ะพี่น้อง หลาย ป้าทางหน้าเพิ่นก็ได้ แม่นเบิดเอาโลด พุ่นนะคะ ขนาดมันซุ่มมอง เดี๋ยวแพนเก็บจนเบิดแล้วเดี๋ยวแพนสิอัปเดตให้เบิ่งว่าได้น้อยได้หลายปานใดเนาะค่ะพี่น้อง งมแต่เก็บเห็ดน้อยๆล่ะกว่าสิเก็บเบิดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีนะคะ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องม่านมานมื้อนี้ เฮ็ดกะใหญ่แล้วพอดีกินแซ่บค่ะซ้ำนี่เฮ็ดได้ทุกเมนูนะคะ เดี๋ยวเวลาฝนตกแล้วมันก็สิดอกใหญ่ขึ้นเร็วมันดูดน้ำในดินเนาะ สามสี่มื้อก็ใหญ่ตื่นตาเลย เดี๋ยวแพนสิอัปเดตให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้แพนนำในเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา
พี่เป็นน้อง ลุงป้านา
เห็ดน้องเล่มปี
อืมอยู่
ได้เยอะไหมคะ
อย่า
เยอะเหรอลูก
อืมอย่า
สำหรับวันนี้
ทำเราวันนี้
ขอบคุณที่รับชมคลิป
อี
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มา